สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Lucky Nemo Channel นะคะ
ที่นิโม Channel นะคะ อีฟนะคะ
นานาค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวไร่องุ่นนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ
เจ้าเสียงมึงดังมากค่ะเดี๋ยวนะ
<laughs>
มีประจำมึงด้วย
อ่ะ
อากาศดีมากนะคะประมาณ
เราดูบรรยากาศนะคะ ตอนเย็น
อืม
ที่ Granmonte นะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนดูเลย
เออ แล้วไปชิมไวน์นะคะ ข้างใน
ใช่ อันนี้ก็คือเป็น นี่ ไหนเรามาดู ลูกองุ่นก่อนนะคะ อันนี้เป็น baby baby grape <laughs> ใช่
เหมือนเขาจะยังไม่โตเนาะแต่เห็นในรูปอะคือโตนะ
ใช่
ไม่รู้จะโตตอนไหนเดี๋ยวจะเดินไปถามเขาข้างในเนาะ
อันนี้ก็คือ
ตรงนี้มันเหมือนว่าไปเขาใหญ่อีกประมาณยี่สิบโลนะคะนี่ก่อนถึง
ใช่
ก่อนถึงขึ้นไปเขาใหญ่ใช่ไหม
ก่อนขึ้นแต่บรรยากาศดีมาก
เออ เออเหมาะเป็นร้านอาหาร
ตอนนี้เป็นช่วง
อืม
ช่วงปลายปีนะคะ
อืมเดิน
อากาศก็คือกำลังเย็นๆ
ใช่เมื่อกี้แบบหลบฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออมาเดินมาค่ะ มันมีรถนะเข้าชมไร่เนาะ
ใช่ มีที่พักแล้วก็ มีอาหารมีไวน์ที่สำคัญมีไวน์
เออ เดี๋ยวไปลองชิมกันนะคะ
ที่นี่ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตไวน์ชั้นเยี่ยม ของประเทศก็ว่าได้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
เราต้องไปชิม
มาค่ะ
ไปค่ะทุกคน
พักก่อนก็ได้ค่ะพักก่อนก็ได้
วันนี้เราจะ test ทุกไวน์ที่เขาให้ test
อืม เมาหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> อันนี้คือถังหมักไวน์นะคะ
ก็จะถ่ายรูปไปเลย
ระวังรถ อันนี้คือถังที่เขาใช้หมักไวน์
นี่ ป้ายป้าย
พันปี อ่า อันนี้ก็จะเป็นกรานมอนเต้นะคะ
ทางเข้าร้าน ทางเข้าร้านอาหาร
ทางเข้า เราก็จะไปชิมไวน์ชิมไวน์
เขาบอกว่าตรงนี้ห้ามเข้าออกก็ให้ออก
เออ
ใช่ไหม
yes ห้ามเข้ากับไม่ออก ห้ามเข้า อ่า เป็นยังไงคะบรรยากาศ
ก็ กล้องไม่มา
อืม
กล้องไม่แพน
ตรงนี้นะคะ ทางเข้า
ใช่แล้ว
ที่เราจะไปชิมไวน์ ป่าทุกคน
ไปเราไป
เราจะไป
ชิมค่ะ
เราจะคึกคัก
เอาแค่นี้ก่อน ให้มันค่อยถ่ายตรงอาหาร บอกเรา กุหลาบเหรอ เวียน
จะนั่งตรงไหนดีนะ อะไร นี่ไง ในกระเป๋าค่ะ เราต้องใส่หน้ากากก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปในร้าน มา เราจะไปชิมไวน์ แล้วนะ ปิด เราจะชิม
มองหาเป็นไวน์ขาวไวน์แดงคะ
ไวน์แดง
ไวน์แดงไม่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 ไวน์ขาวเลยใช่ไหมคะ
เธอจะกินไวน์ขาวไหมแต่ฉันเอาไวน์แดงอย่างเดียว
ไวน์แดงลองชิมตัวที่ผู้นำเอเปกให้ชิม
อันนี้จะเป็นแบบ
คิวอันนี้จะเป็น signature ชื่อตัวว่าอโศก
Signature ใช่ไหมคะ อืม
ชื่อว่าอะไรนะคะ
อโศก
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 ผสมเป็นการผสมผสานระหว่างคาเบเน่ผสมกับชีรา
คาบาเน่อ๋อ
อันนี้อโศก
อโศก
หอมมาก
นานาอโศก <laughs> นานาแล้วก็อโศก
หอมนะ อืม
หอมสิ อันนี้เป็นที่เขาบอกว่าเป็นไวน์ที่ผู้นำเอเปก
ไวน์แดง
เป็น signature ของที่นี่ด้วยไม่ได้ไวน์ของมากมายนะคะ
signature ค่ะ
โอ้อร่อย
โอ้รส
อืม แล้วมีตัวไหนแนะนำอีกไหมคะพี่
แล้วตัว top ไวน์นะคะเดลเวียน
อืม ไวน์ อ๋ออโศกก็คือตัวสองพันยี่สิบตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลิศ
ชอบไหม
อันนี้ไม่อันนี้
อันนี้เป็นตัว top เป็นชิราสร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ไม่ได้อันนี้แค่ทีใช่ไหมคะพี่
ค่ะใช่ให้ดูค่ะ
มันแรงใช่ไหม
มันก็ไม่ได้แรงนะคะมันก็มันก็เป็นตัวที่เป็น full body และเป็น super premium
ยังไงคะ
ก็โอเค
อันแรกจะเหมือนเป็นแบบ
หอม
หอมกลิ่นพริกหยวก balance กว่าตัวนี้จะ
หอม
อ๋อ
เผ็ดร้อนมากกว่า
อืม
อันนี้เป็นส่วนผสมอะไรบ้างอะคะถ้าเป็น
ชีราสร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นชีราสที่แก่ที่สุด
อ๋อ
ชีวะร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นชีราสที่แบบว่าแก่แก่ที่สุดในแปลงในไร่นี้ค่ะ
อืม อ๋อ
ยี่สิบสามปี
อืม
แล้วมันต่างกันยังไงคะพี่หรือว่าแล้วแต่ปี
ต่างกันค่ะ super premium เราจะหมักในถังโอ๊กใหม่เท่านั้นแล้วก็จะใช้ระยะทางในการหมักนานแล้วก็ใช้องุ่นที่ดีที่สุด
อ๋อ
premium grade จะใช้ถังหมักในถังโอ๊กที่ใช้แล้วแล้วก็องุ่นก็จะเกรดรองลงมา
อืม อ๋อ
สินค้าเราจะแบ่งเป็นสองเกรดคือพรีเมียมและ super premium
อ๋อ
มันจะแบบเหมือนใสๆแต่ก็แบบหนักๆเนาะ
หนักอยู่นะองุ่นนี้พันธุ์เดียวกันหมดเลยไหมคะพี่ที่
หลายพันหลายพันนี่เป็นคาร์บเน่ชิราสนี่เป็นชิรา
อ๋อ
พี่จะให้หนู test อันไหนอีกค่ะ
หนูอยากที่ไหนแล้วคะ
test ได้ทั้งหมดที่พี่แนะนำ
ปกติก็เทสอะไรกันเนี่ย
ลองดูคาร์บเน่ดูกันแล้วกันค่ะคาร์บเน่ตัวนี้เป็นตัว
อ่ะ
premium grade คาร์บเน่น้อยนะคะ
อ๋อ อืม ถ้าทานอาหารก็สั่งไปกินได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
สั่งได้ค่ะไม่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 ต้องเสียค่าเกิน
อ๋อ
ถ้าจะกินอันไหนอันแรกคือเลือดอง
นี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อยนะ
อันนี้เหรอ
อืม
คาร์บอนเนตมันก็นั่นอยู่
แต่กลิ่นมันแรงกว่านะ
ตัวนี้จะ smooth กว่ามันใช้ใช้ของโอ๊กใหม่มันเป็นโอ๊กที่ใช้แล้ว แล้วก็ de-lead ค่ะ
อ๋ออืม
ชอบอันแรกที่สุดเลย
ใช่มันเป็น signature ถ้ามันไม่เจ๋งจริงมันไม่ถูกเลือกก็ไปเสิร์ฟผู้นำเอเปก
อืมต้อง ตัวเดียวเหรอคะที่เป็นผู้นำเอเปก
เป็นหลายตัวค่ะ ตัว top นี่ก็ใช่ตัวนี้ก็ใช่
อ๋อ
กลิ่นไม่ต่างกันมาก
ก็ต่างอยู่ต่างอยู่
ไม่เท่าไหร่
อันนี้เฉยๆไม่ค่อยอร่อย
อย่างดิวลิสเนี่ยก็จะต่างถ้ากินของผลผลผลไม้พุทธคุณทำกินหลังกินยาดิน
อืม
นะคะอย่างตัวตัวนี้ก็จะกลิ่นพวกพริกหยวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ลองไวน์ขาวสักอันหนึ่งได้ไหมคะพี่ที่แนะนำ
อ่าจริงๆก็ต้องเริ่มไวน์ขาวก่อนเมื่อกี้ถามว่า
เหรอ
จะไวน์แดงก็ต้องกินน้ำค่ะน้องจะอิ่มน้ำไม่ใช่หรอกพี่จะได้แต่น้องกินน้ำแล้วลิ้นมันจะไม่ใช่แบบว่านึกออกไหมลองแดงก่อนนะคะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อมันจะไม่ใช่อันนี้
อุ้ยไอชอบอันแรกที่สุด ไม่ไม่เอาไว้ค่ะ
ไม่เอาเหรอ
ยิบจะเอาใช่ไหมไม่เอา
จะชิมเพราะว่าอยากชิมทั้งสองละอันอะ
อืม
ทุกอย่างเป็นฝาโอหมดเลยค่ะพี่
ไวน์ขาวตัวท็อป มีบางตัวที่เป็นฝาเพียวนะคะ
อ๋อ
ลองไหมคะ
เป็นยังไง
อร่อยดี
มีสองตัวที่ถูกใจตัวชีวัตกับตัวแรก
ค่ะ
จีวายคือตัวไหน
ชีราสคือตัวนี้
อันที่สอง
อืม
ก็ลองตัวเขาถูกใจทุกตัวตัว
ที่เราเทสแก้วที่สอง
super premium ทั้งคู่ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามขวดแถมแถมเหล้าที่ทำจากมือทำไวน์แล้ว
อืม
แล้วก็ราคาตอนนี้ถ้าน้องชอบตัวนี้ก็คุณซื้อไว้เพราะเดี๋ยวราคามันจะขึ้นไปเท่ากับตัวที่เราเสิร์ฟ ผู้นำอันนี้เราเสิร์ฟรัฐมนตรี
อืม ก็จะเอาไหมล่ะ
ตัวนี้มันสองพันแปด
เราจะกินแบบไหน
ก็คนละครึ่ง
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสี่พันแปดแล้ว
อืมสองเท่าเลยเหรอ
อืม
ใช่
ทำไมขึ้นเยอะจังอะพี่
ก็มันเข้าไปเสิร์ฟผู้นำใช่
อ๋อ ปีสองพันเก้าสิบเก้ามันสี่พันแปดแต่ว่าปีสองพันยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบ
ใช่
สองพันแปด
ออกว่ามันจะเปลี่ยนปี
ไม่แถมมันมันจะหมดแล้วแล้วก็เป็นตัวที่เสิร์ฟเข้าเอฟเฟกต์ด้วย
<laughs> ขายขำแล้วหนึ่ง
เอาไปละ คนละครึ่งไปก็ว่าไปมันจะตัวไหนอะ
เราจะกินอันไหน
ก็เนี่ยต้องกินที่ดีที่สุดดิ
เราจะทานเลย
เออ
ทานเลยก็เอาตัวที่ดีที่สุดไปเลยเชื่อพี่
ใช่ไหม
แหมไม่มีโปรโมชั่นอะไรอีกเหรอพี่
โปรโมชั่นก็คือสามขวดแถมเหล้าเหล้าราคาตั้งแปดร้อยห้าสิบ
เราไม่รู้
เล่าอะไรอะคะ
เหล้าที่ทำจากขวดองุ่นที่ทำไวน์แล้วเชื่อพี่ซื้อไปเถอะทานดีจริงๆช่วยย่อย
วอดก้าเหรอคะ อ๋อ
<laughs>
ได้น้องไม่ทานเองน้องใกล้ปีใหม่แล้วให้กับคนที่เขาทานเหล้าเขาชอบแน่นอนมันเหมือนวอดก้า
อ๋อ
ใช่
ทำจากอะไรนะคะ
สามขวดก็ไม่ไหวนะ
เปลือกองุ่นที่ทำไวน์แล้วไปสกัดน้ำตาล
อ๋อเปลือกองุ่น
เพนไป อันนี้รถรถที่มันชมอ่ะอย่างเงี้ยที่
โอเค เราก็จะดูราคากัน
เอ่อตอนนี้หมดแล้วหมดรอบแล้วปกติมันจะมีเก้าโมงถึงสี่โมงครึ่ง
ว่าชิมฟรีคือยังไงอะหมดแล้วอ๋อ อ๋อแต่ที่นี่ปิดสองทุ่มใช่ไหมคะ
นะคะแล้วก็ ที่นี่ปิดหกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งเอานี่กี่โมงแล้วก็
แต่ร้านอาหารได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วถ้าทานตรงนั้นได้ไหมคะพี่
ได้แต่ว่าตอนนี้ใกล้แนะนำว่าเป็นร้านอาหารแต่บรรยากาศดีกว่าถ้านอกนอกมันจะมีวุ่นวาย
ร้านอาหารคือตรงนี้เหรอคะหรือว่าเดินไปอีก
เดินต้องเดินออกไปข้างนอกใช่ใช่ค่ะมันจะมีร้าน
ต้องเดินเข้าไปข้างในเหรอคะ
อ๋อ
อาคารขาวๆด้านในค่ะ
อ๋อ
สั่งไปได้เลยแล้วให้เขาเปิดได้
ที่หนูเดินโค้งเลียบใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยน้องตรงข้ามลานจอดรถเนี่ยค่ะ
อืม
เออว่ามายืนชมอย่างเงี้ยเหรอ อ่า มาดูพระจันทร์สิ กำลังจะขึ้น พระจันทร์กำลังจะมานะคะ อืม
ค่ะเมื่อกี้ก็ test ไวน์เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เย็นแล้ว
แล้วก็มึนๆนิดนึง <laughs> เราก็จะไปต่อ เนาะ
กันนะคะ
ใช่ แต่เราก็ต้องมาลา
ใช่
คลิปนี้ก่อนนะคะ ลาด้วยบรรยากาศยามเย็น
ใช่
ลมกำลังเย็นนะคะ หน้าหนาวกำลังมา ทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ LuckyNemo สวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ